นี่ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญหลวงปู่บุญมี อธิปุญโญนะครับผม วัดหนองตราดใหญ่ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนอง หงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อบุญมีนะครับ ครับข้างหลังยัน ใหญ่เลยครับต่อใหญ่เลยครับชอบเหรียญใหญ่เนาะ นะครับผม <coughs> นี่ครับถูกแดงๆเลยนะครับ ครับหอมบนบารมีหลวงพ่อนะครับ ครับของนี่มาข้ามนะครับผม หลวงพ่อบุญมีนะครับ นี่ครับ นี่เหมือนมีพระธาตุนะครับติดมาเลยครับผม เป็นธาตุเลยครับ นี่ครับขาวๆนะครับ เป็นพระธาตุนะครับติดมาขอบเนี่ยครับ หลวงปู่บุญมีนะครับผม สาธุ
ได้มาแค่นี้แหละ
ผมนี่ซ้ำแกนน่ะลูกพี่พระธาตุสดลงไหนมาโม่เลยอะ
ไหน
เนี่ย
แตกแล้ว
กี้ผมนึกว่าเป็นอันนี้ว่ะแต่ว่าใช่อย่างเป็นธาตุแล้ว กี้จะมีนะ ติดคอผ้าแล้ว
บุ้มเลย
บุ้มอย่างนี้ผ้าเนี่ยกี้จะมีเนี่ยติดคอเนี่ยผมแกะออกปกลกเลยฮะ เนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอ้นี่เก็บไว้
คอบุญมีอ่ะ
โอ้เก็บไว้โอ้นี่เก็บไว้ โอ้นี่เก็บไว้
เนี่ยมันนั่ง
เนี่ย
บ่มไหมกะจี้พอกันแล้ว
โอเคแล้วทดลองเรียบร้อยแล้วนะ
ได้เข้าใจไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมาเมาขนาดนั้นละกะ
เมากันเมียมาอย่าง
เดี๋ยวเมียจะสดมา ขึ้นใจรถมา
บนลูก
เอามาวางคนไหนเลย
เดี๋ยวบอก เมียขันเพิ่งไก่เนาะ